ฟลุค ชลัครเปิดใจเพิ่งคบ บี น้ำทิพย์ เผยเลิกกับภรรยาเก่าแล้ว ข่าวลือแย่งไม่เป็นความจริง ฟลุค ชลัคร นักธุรกิจหนุ่มที่ตกเป็นข่าวกับ บี น้ำทิพย์ เปิดใจเริ่มคุยกันเมื่อเดือนเศษ เผยเลิกกับภรรยาเก่าแล้ว ข่าวลือต่างๆไม่เป็นความจริง จากประเด็นข่าวลือที่ชาวเน็ตให้ความสนใจประเด็นนางเอกแย่งสามีคนอื่น มีการคาดเดาไปต่างๆนานา ซึ่งข่าวลือดังกล่าวถูกโยงไปถึงชื่อนางเอก บี น้ำทิพย์ จงรัชตวิบูลย์ และชายหนุ่มที่ถูกโยงก็มีชื่อของฟลุค ชลัคร ชีวเกษมสุข นักธุรกิจสุดเท่ด้านอสังหาริมทรัพย์ และเจ้าพ่อนำเข้านาฬิกาแบรนด์หรู ซึ่งมีภาพของทั้งสองคนออกสื่อมาให้เห็น เพื่อไม่ให้ข่าวลือถูกลือออกไปไกลจนสร้างความเสียหายให้กับบี น้ำทิพย์ จึงทำให้ฟลุค ชลัคร ได้ออกมาเปิดใจผ่านทาง IG บอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเขียนแคปชั่นว่า Tell the truth พร้อมระบุตนเองเลิกกับภรรยาเก่าแล้ว ส่วนความสัมพันธ์กับบี น้ำทิพย์เพิ่งเริ่มคบหาเมื่อเดือนเมษายน จากกรณีที่เป็นข่าวเรื่องนางเอกชื่อดังแย่งสามีของเมียที่มีลูกสองและลูกคนที่สองคือมีอายุ 4 เดือน และบี น้ำทิพย์ถูกโยงประเด็นเรื่องนี้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงผมขอแจ้งผ่านทาง IG นี้นะครับว่าไม่เป็นความจริง เพราะความสัมพันธ์ของผมและภรรยาเก่าเลิกกันไปแล้ว เราตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ยังต้องอยู่ด้วยกัน เพราะเป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบกันเรื่องลูก ผมและภรรยาเก่าตกลงเจรจากันว่าเลิกกันแล้ว ก็ควรแยกกันอยู่ และเรามีการเซ็นสัญญาร่วมกันว่าใครต้องทำหน้าที่ไหนในการดูแลลูก ซึ่งไม่ใช่การหย่ากันอย่างที่ตกเป็นข่าว เพราะเราไม่เคยจดทะเบียนสมรส งานแต่งก็ไม่ได้จัด เป็นเพียงแค่การถ่ายรูปในครอบครัวเท่านั้น ส่วนกรณีของน้องบีเพิ่งได้คุยกับน้องเขาหลังจากที่เลิกลาเด็ดขาดจากภรรยาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการกล่าวหาว่าเขาฉกสามีคนอื่นไม่ใช่เรื่องจริง น้องบีเขาไม่รู้เรื่องด้วย และการรู้จักของเรานี้ ผมยอมรับว่าเพิ่งคุยและกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ตั้งแต่เดือนเมษายน ส่วนอนาคตจะพัฒนาไปมากแค่ไหนขอให้เป็นเรื่องในอนาคตครับ ข้อความที่ผมเขียนวันนี้เพื่อยืนยันว่าทั้งหมดเป็นความจริงมีไทม์ไลน์ที่แน่ชัดทุกอย่าง จะเอาหลักฐานมายืนยันผมก็พร้อมที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าความจริงเป็นยังไง เพื่อทำให้การเข้าใจผิดทุกอย่างได้กระจ่างชัด เปิดเผยตัวไม่ลักลอบทำให้ใครเสื่อมเสียชื่อเสียง ด้วยข้อความหรืออักษรที่ไม่เป็นความจริง สุดท้ายผมขอโทษที่ทำให้มีเหตุการณ์ที่ทำให้คนมองน้องบีอย่างเข้าใจผิด ทำให้น้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ผมขอรับผิดทุกอย่าง ผมขอความกรุณาทุกคน โปรดเข้าใจชีวิตคู่ บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าคนสองคนมันไปด้วยกันไม่ได้ มันก็ต้องเลิกและหยุดความสัมพันธ์ แต่ถ้ามีการผูกพันเรื่องลูก ผมก็ดูแลเรื่องลูกสุดความสามารถที่ผมมี และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ